เอาละกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับก่อนอื่นคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะครับจะดูไม่เข้าใจแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก่อนนะครับก็จะเป็นวิดีโอที่มีการวิเคราะห์เนื้อเรื่องสิบกว่าตอนซึ่งเป็นแนวคิดที่ผมคิดขึ้นเองนะครับไม่ได้ลอกของฝรั่งหรือว่าช่องไหนๆมาทั้งสิ้นครับและทุกๆตอนนะครับผมจะอ้างอิงข้อเท็จจริงแล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์เสมอครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดของตัวละครหรือว่าสิ่งที่เราพบเจอในส่วนของ gameplay ครับฉะนั้นทั้งหมดของเนื้อหาไม่ใช่การมโนเพ้อพบโดยไร้แก่นสารแน่นอนครับเอาละครับสำหรับวิดีโอนี้เรายังอยู่กับ Resident Evil เจ็ด กันอยู่นะฮะซึ่งคุณผู้ชมขอมาว่าช่วยวิเคราะห์เรื่อง Codex ให้หน่อยก็จัดไปนะครับคุณผู้ชมอาจจะงงว่า Codex คืออะไรมันก็คือนาฬิกาข้อมือบอกสถานะสัญญาณชีพของเรานั่นเองนะครับรวมทั้งในขณะที่เรารับบทเป็นมีอาในขณะที่อยู่บนเรือแอนนาเบลนะครับ Codex นั้นยังทำหน้าที่ระบุตำแหน่งของเอเวอลินให้กับเราอีกด้วยครับความน่าสนใจของ Codex นั้นมีอยู่หลายอย่างนะครับแต่ที่คุณผู้ชมขอมาก็คือโซอี้เอา Codex มาจากไหนซึ่งสุดท้ายเธอเลือกเอามาสวมให้กับอีธานในขณะที่กำลังหมดสติอยู่พร้อมๆกับรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณข้อมือที่ขาดไปให้เขาด้วยนั่นเองนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมนะครับสูดหายใจให้เต็มปอดครับพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สามแล้วก็กลั้นหายใจนะครับเราจะดำน้ำไปด้วยกันครับประเด็นแรกเลยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตให้ดีครับว่า Codex ที่อยู่บนข้อมือของมีอานั้นหายไปตอนไหน
How did you get here?
Where's Evie?
She's out of control. Without the tree.
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ตามที่เห็นนะครับหลังจากที่เอเวอลีนปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ปล่อยเชื้อโมให้กับมีอาเมื่อรู้สึกตัวขึ้นนะครับ Codex ที่ข้อมือของเธอก็ได้หายไปแล้วครับฉะนั้นตรงนี้ง่ายมากคุณผู้ชมครับเดาก็ถูกไม่เดาก็ถูกครับว่าเอเวอลีนเอาไปแน่นอนเผลอๆมีหยิบของอลันไปด้วยครับแต่จากภาพอาจจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอลันนั้นนอนคว่ำอยู่ครับเอาเป็นว่าแบบง่ายๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้อาจจะมี Codex ไปแล้วสองอันครับซึ่งแรงจูงใจที่เธอเอา Codex มาผมเชื่อว่าแบบนี้ครับเครื่องมือนี้มีความสามารถในการระบุตำแหน่งครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากหายไปอยากให้ใครตามไม่เจอแล้วก็ สิ่งแรกที่ต้องกำจัดทิ้งนั่นก็คือสิ่งที่สามารถระบุตำแหน่งของเราได้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเอเวอลีนนั้นรู้เรื่องนี้ดี ฉะนั้นเธอจึงเอา Codex ที่เป็นอุปกรณ์ที่สามารถติดตามเธอได้เอามาด้วยนั่นเองครับจากนั้นฉากตัดสลับมาที่บ้านของตระกูลเบเกอร์ครับ เอเวอลีนมายังบ้านหลังนี้และผมเชื่อว่าเธอเอา Codex มาด้วย ซึ่งถามว่าทำไมผมจึงคิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่เนื้อเรื่องหลักกันก่อนนะครับ ในฉากที่เราเข้าไปยังเหมืองเกลือและได้เจอกับห้องทดลองลับที่เก็บเคสบรรจุอุปกรณ์สำหรับเร่งปฏิกิริยาเพื่อสร้าง e-necrotoxin คุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับว่าการเปิดกระเป๋าใบนี้ครับ เราจะต้องใช้ Codex ส่งรหัสผ่านบางอย่างเพื่อเปิดเท่านั้น ฉะนั้นโดยสรุปฟังก์ชันที่สามของ Codex ก็คือการเป็นกุญแจเพื่อเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ในกระเป๋าหรือว่าเคสบรรจุอุปกรณ์สำคัญของเทนสึเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น D Series หรือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับสร้างใน e-necrotoxin นั่นเอง อีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถกลับไปเช็คได้ก็คือกระเป๋าอีกใบที่อยู่ใน Old House ใบนั้นก็ต้องใช้หลักการเดียวกันในการเปิดครับเอาละคราวนี้เราย้อนกลับมาที่มีอาที่สลบอยู่คากระเป๋าในรถเทรลเลอร์ ปุจฉาคือใครเป็นคนเปิดกระเป๋าใบนี้ ตัวเลือกคำตอบที่หนึ่งครับ เอเวอลีน สอง มีอา สาม แจ็ค คุณผู้ชมจะเลือกใครครับ เอาจริงๆผมไม่กล้าฟันธงนะครับ แต่โจทย์มันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม คนเปิดจะต้องมี Codex เท่านั้นจึงจะเปิดได้จริงไหมครับ และคนที่มีโอกาสที่จะรู้เรื่องนี้มีแค่สองคนนั่นก็คือมีอากับเอเวอลีนครับ ซึ่งมีอาตอนจมน้ำเนี่ย Codex ของเธอไม่อยู่แล้ว ซึ่งเราเชื่อว่ามันโดนแย่งไปโดยเอเวอลีน ดังนั้นมันจึงมีโอกาสมากๆนะครับที่เอเวอลีนจะเป็นคนเปิดกระเป๋าใบนี้ครับ ส่วนเธอจะเปิดไปทำไมเพื่ออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันต่อในวิดีโอถัดๆไปนะครับ โดยสรุปแล้วผมจึงเชื่อว่า Codex อย่างน้อยหนึ่งอันถูกเอเวอลีนเอามาด้วย และเธอก็เก็บไว้กับตัวตลอดครับทว่าโซอี้น่าจะเป็นคนขโมยมาอีกต่อหนึ่ง ซึ่งเธอจะเอามาช่วงไหนยังไงนะครับผมไม่มีหลักฐานนะครับ แต่ผมขอเดาว่าเธออาจจะเอามาหลังจากที่เอเวอลีนนั้นอ่อนแอลงครับ หรือว่าในทางกลับกันเอเวอลีนอาจจะฝากไว้กับมาการีทหรือว่าแจ็คซ่อนเอาไว้ในบ้านหลังนี้ แต่สุดท้ายโซอี้ก็หาเจอจนได้นั่นเองครับ เอาละครับเนื้อหาทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับ จะจริงเท็จยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel The Moof ด้วยครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ